ดง
หนูตัวหนูอะค่ะ
เออนี่ใครวะเนี่ยเอ๊ะ
อาตากูคุยกับตาไง
หนู หนูยัง หนูยังมึนอยู่ สี่บาท
เฮ้ย
ณปัจจุบันเนี้ยเหรอ
นี่สิบหกวันโรงเรียนจะจบไปยังมีสี่บาท
แล้วตอนเวิร์กช็อปเสร็จตอนนั้นมีกี่บาท
แต่ไม่ชอบเลยนะ
ตอนนั้นมีกี่บาทวะ
อ่ะ
เอาใครจะไปจำให้แก
ให้ตัวเองสักหกบาท
หายแล้ว
สี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนั้นให้หก
acting สี่ห้า
นี่นับเหมือนเหรียญเลย
มันเลขคณิตคิดในใจ
มันยังไม่ยังไม่ถึงที่สุดอ่ะเอาเต็มที่เอาเจ็ดบาท
เจ็ดบาท เรื่องเต้น เอาวันนี้นะวันนี้
ณวันนี้
สองร้อย
เรื่องเต้นนี่ น้อยกว่า acting นิดนึงค่ะ
ไม่ไม่เต็ม
น่าจะเป็นหกครึ่ง
เฮ้ย
อีกนาน
เพราะว่า
หกครึ่งมันเสียศักดิ์ศรีสุกัสไปเปล่าวะ
หนูยัง หนูหนูว่าเต้นได้นะคะครูแต่มันยังไม่ไม่สวยอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่ามันจัดร่างกายไม่
ลายอะไรอย่างเงี้ย
ลายไม่สวย
ลายยังไม่ดี
อืม
มันถามเต้นตามได้ไหมเต้นตามได้แต่ลายมันไม่สวย
อืม
มันเหมือนสามชา
ลายไม่สวยใช้ใช้วัดแอปทำ
มันเหมือนเต้นสามชา
การแสดงมีกี่บาทตาล
หนูการแสดงหนูให้ตัวเองห้าบาทค่ะ
อืม